ล่าสุดนะครับเป็นไวรัลแล้วนะครับในเพจตลาดล่างอัปเกรดนะครับได้มีการแชร์คลิปงานประกวดดาวเดือนนะครับและมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเจอคำถามว่าหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะสร้างบุคคลที่มีรอยสักเต็มตัวเข้าทำงานหรือไม่เพราะเหตุไรน้องผู้หญิงนะครับก็มีมารยาทดีนะครับก็เลยขอบคุณคำถามไปสักหนึ่งดอกนะครับพร้อมตอบว่าสำหรับหนูไม่ค่ะเพราะการมีรอยสักเต็มตัวไม่มีการศึกษาโอ้โหเท่านั้นแหละครับเสียงโห่เต็มครับงานนี้นะครับก็เกิดกลายเป็นคลิปที่วิพากษ์วิจารณ์กันฉ่ำเลยนะครับแบบว่าหนูดูไม่มีการศึกษาเลยค่ะแค่ใส่ชุดเฉยๆทัศนคติกับหน้าตาเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันคนมีการศึกษาเขาไม่ดูถูกคนอื่นนะคะนี่สักทั้งหลังเลยค่ะแต่ก็จบปริญญาตรีนะคะเกิดสมัยใหม่แต่ความคิดโบราณมากจ้าเอาเป็นว่าป่านนี้นะครับแอดก็ว่าน้องเนี่ยคงไม่กล้าออกจากบ้านแล้วนะครับรถทัวร์คงลงฉ่ำแล้วนะครับแอดแนะนำให้น้องเนี่ยต้องมาอยู่โลกภายนอกบ้างนะครับเพราะว่าคนที่มีการศึกษาเนี่ยเขาจะไม่ดูถูกคนอื่นกันนะครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาฟาดเดือดนะครับกลางโซเชียลสำหรับสุรชาติสมบัติเจริญนะครับโดยโพสต์ภาพอึ่งไข่นะครับพร้อมฟาดแรงถึงนักร้องท่านหนึ่งนะครับที่เข้าไปยุ่งถึงเรื่องการเมืองด่าผู้นำว่าเฮียหนักแผ่นดินตอนนี้นะครับกำลังจะพาเพื่อนซวยพร้อมยังโพสต์ต่ออีกว่างานคอนเสิร์ตจะเอายังไงจะมีคนไปดูไหมหรือจะมีคนมาตะโกนด่าหน้าเวทีลำพังตัวเองตอนนี้ก็ยังเอาไม่รอดเลยแพ้เด็กนักร้องรุ่นใหม่สู้เขาไม่ได้ด้วยเสียงและรูปร่างหน้าตาแถมดันไปยุ่งกับการเมืองอีกผมยังไม่เคยเห็นศิลปินคนไหนเนี่ยไปยุ่งกับการเมืองแล้วรอดเลยด่าใครไปไม่เคยคิดซะก่อนปากพาจนจริงๆเดี๋ยวงานบริษัทใหญ่ต้องถอนหมดแน่ๆคอยดูอีอึ่งไข่เอ้ยผมก็ไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำแต่ผมก็ไม่ได้อยู่ข้างไหนนะแต่อย่างน้อยก็ต้องให้เกียรติเขาเพราะเขาเป็นผู้นำให้ประชาชนเป็นคนตัดสินเองไม่ใช่หน้าที่ของนักร้องอย่างคุณจะไปเห่าจะไปด่าว่าเขาเฮียหรือหนักแผ่นดินงานนี้นะครับก็ทำให้คอมเมนต์เนี่ยของชาวเน็ตเนี่ยรู้เลยนะครับว่าใครแต่ก็มีบางคนที่ยังไม่รู้นะเราก็ต้องมาดูว่าด้านนักร้องคนนั้นเนี่ยที่โดนด่าเนี่ยจะออกมาตอบโต้ยังไงหรือเปล่าแต่ก็น่าไม่มีการฟ้องนะครับเพราะเขาเนี่ยไม่ใช่อึ่งไข่และงานนี้นะครับแอดก็รู้สึกงงว่ามันเกี่ยวอะไรกับน้าสุรชาตินะครับเขาเป็นคนด่าเองครับเวลาเกิดอะไรเนี่ยมันก็ต้องเกิดกับเขาเองเพราะผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาไม่ชอบคนนี้เขาก็มาจ้างคนนี้ครับแค่นั้นน้าไปยุ่งอะไรเนี่ยงงง